งานนี้เบสคำสิงห์หลงน้องคากิหนักมาก ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ไปเยี่ยมลูกคนแรกของแจ็คแฟนฉันและใบหม่อน อย่างน้องคากิ ซึ่งต้องบอกเลยว่าดูน่ารักมากๆ และสาวเบสเองก็ได้นำตุ๊กตาลาบูบูไปเยี่ยมน้องคากิอีกด้วย นอกจากนี้ก็ยังได้ถ่ายภาพครอบครัวใกล้ๆ ทั้งคุณแม่ใบหม่อนที่เพิ่งคลอด พ่อแจ็คแฟนฉันน้องคากิ และสาวเบสรักวนีคำสิงห์ที่ดูน่ารัก และดูสาวเบสจะยิ้มไม่หุบเลยทีเดียวค่ะ แถมหน้าตาก็ยังดูสดใสมากๆ ซึ่งดูมีความสุขแบบสุดๆ ทำให้รู้เลยว่าสาวเบสก็รักเด็กมากๆเช่นเดียวกัน ขอชื่นชมในตัวสาวเบสจริงๆนะคะ ไม่ว่าเพื่อนสนิทหรือคนที่รู้จักสาวเบสก็จะให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกๆ มาร่วมแสดงความยินดีด้วยเสมอ และจะอยู่เคียงข้างกันแบบนี้ ไม่แปลกเลยที่ใครๆก็ต่างตกหลุมรักสาวเบส ก็เพราะความน่ารักของสาวเบสนี่แหละค่ะ ที่ได้ใจไปเต็มๆ นอกจากนี้สาวเบสเองก็ยังเดินสายเยี่ยมพี่ชายคนสนิท อย่างหนุ่มแจ๊สชวนชื่น ก็ได้แอดมิดเช่นเดียวกัน ซึ่งสาวเบสเองก็ได้มาเยี่ยม ถึงโรงพยาบาลเลยทีเดียวค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะสาวเบส มีเวลาก็ออกเยี่ยมทุกๆคนน่ารักที่สุดเลยค่ะ โดยหลังจากที่สาวเบสไปเยี่ยม ทั้งน้องคากิและหนุ่มแจ๊สชวนชื่นแล้ว ช่วงเย็นก็ยังมีไปเลี้ยงปิดกล้อง ละครเรื่องนางฟ้ากรรมกรอีก แบบนี้จะมีเวลาให้หนุ่มๆที่ไหนกันคะเนี่ยสาวเบส ดูยุ่งทั้งวันเลยนะคะ มีเวลาให้กับตัวเองบ้างนะคะสาวเบสค่ะ แฟนคลับเป็นห่วงค่ะ แต่เห็นสาวเบสยิ้มได้แบบนี้ก็รู้ได้เลยค่ะว่า ถึงจะเหนื่อยแต่ก็มีความสุขนั่นเอง
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ